บางคนก็ว่าจั่งซี้ วัดบ่อึดบ่อยาก วัดฮ้างๆ มีเท่าใดหมื่นวัด เป็นหยังคือว่าเอาอันพระนั่นไปจำพรรษาอยู่จั่งซั้นจั่งซี้ ไปรักษาไว้ สิบอกความจริงให้ฟัง เจ้าของวัดมันหลาย รู้จักบ่ เขามาขออยู่นี่สองเทื่อสามเทื่อ มาขอพระเฮา ขอหมู่นี่ว่าไปจำพรรษาให้แหน่ ขอสององค์ ขอสามองค์ ขอสี่องค์ ขอองค์หนึ่ง มาขอดูแล้วบ่ให้ เป็นหยังจั่งบ่ให้ พวกเจ้า พวกชาวบ้านน่ะ มันเป็นเจ้าของวัด เข้าใจบ่ล่ะ มันต้องให้พระนี่เฮ็ดนำมันเด้อ ถ้าบ่เฮ็ดนำมัน มันก็ไล่พระ รู้จักบ่ล่ะ พระเฮานี่เฮ็ดตามพระธรรมพระวินัย บ่ได้เฮ็ดเอาไทบ้าน ตั้งแต่เฮามาอยู่นี่ ขนาดเฮาสร้างโดยลำพังเฮาเองเด้นี่ วัดนี่เฮาสร้างขึ้นมาโดยศรัทธาของพวกเฮาเอง แต่ละคนที่มีศรัทธา บ่ได้ขึ้นตรงต่อกับไผ บ่แม่นวัดพ่อวัดแม่ไผ เป็นวัดที่เฮาสร้างเอง เขาก็ยังมาไล่เฮา จักว่าล่ะ สิภาษาหยังกับเอาเฮาไปอยู่พุ้น ต้องไปอยู่ใต้อำนาจกิเลสเขาแหม ถ้าบ่เฮ็ดตามเขา บ่ปลุกเสกเลขยันต์ บ่เป่าน้ำมนต์ให้เขา บ่ผูกแขนให้เขา บ่บอกเลขให้เขา บ่ทำนายทายทักนั่นนี่ ดูฤกษ์ดูงามให้เขา บ่เฮ็ดนำเขา เขาก็ไล่พระ จักว่าล่ะ เฮาเอาพระธรรมพระวินัยเป็นใหญ่เด้ เฮาบ่ได้เอาคนเป็นใหญ่ จักบ่ล่ะ นี่แหละเป็นหยังจั่งบ่ให้ เอาไปเป็นคนใช้มัน เอาไปหาแม่มึงหยังสะเปงสั่นนะ แม่นบ่ล่ะ เฮารับใช้ธรรม สืบสานธรรม สืบต่อธรรม ส่งต่อธรรม เด้อ รับใช้ธรรม ส่งสารธรรม สืบต่อธรรมเด้ ประพฤติปฏิบัติตามพระธรรมและพระวินัยเด้ บ่ได้ไปประพฤติปฏิบัติตามกิเลสในหัวใจของไผ นี่แหละ เป็นหยังคือบ่ให้ อุ้ย ชาวบ้านมันเก่งกะดอ สแต็กแดกเหล้าเข้ามาแล้ว เอากฐินมาเฮา เอานั่นเอานี่มาเนาะ มันก็เอาซื่อพระนั่นแหละไปหาวิธีหาสแต็กแม่มึงนี่ กูสูนละนี่ <laughs> ความจริงอีหลีนั่นแหล้ว บ่เฮ็ดตามมันแหม มันเว้าให้โลดแล้ว มันก็อยู่บ้านสแต็กแดกเหล้าอยู่พุ้นเด้ ว่าแต่เฮ็ดหยังก้องแกงเข้า ขวดน้อยแหน่ ขวดใหญ่แหน่ อันนั้นแหน่ อันนี้แหน่โลดเด้ มันแม่นธรรมดาเด้ เฮาบ่ได้ไปเป็นทาสแนวจั่งซั้นเด้ ใจบ่ล่ะ นี่แหละเป็นหยังจั่งบ่ให้ เป็นหยังจั่งบ่เฮ็ด เป็นหยังจั่งบ่ไป ถ้ามันเก่งปานนั้น มันคือบ่บวชเอาเอง แม่นบ่ล่ะ ก็อีหลีนี่แหล้ว วัดมันเป็นจั่งฮ้าง เป็นเท่าใดหมื่นวัด ก็เจ้าเป็นเจ้าของวัด เป็นเจ้า เจ้านั่นใหญ่กว่าพระธรรม ใหญ่กว่าพระวินัย คนชาวบ้านนั่นแหละ มันใหญ่กว่าพระวินัย ใหญ่กว่าพระธรรมเด้ มันสิควบคุมพระสามเณรในหั่นน่ะ ให้เฮ็ดตามมัน เข้าใจบ่ล่ะ เอาหยังงั้นเฮา เฮ็ดกฐินเนาะเฮา พวกล่ะ พิมพ์ซองแล่นไปล่ะ ก็เอาซื่อผู้นั้นแหละ จักบ่ล่ะ ก้องแกงเข้า ขวดน้อยขวดใหญ่ แม่นบ่ล่ะ นี่แหละความจริงมันที่ พระผู้เพิ่นปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเพิ่นเป็นหยังเพิ่นจะบ่ออกมาเทศน์มาบอกมาสอน มีอยู่เด้พระดีๆนี่น่าเสียดายโอกาส เพราะว่าเพิ่นเมตตา คนไปด่าไปปรามาสเพิ่น เพิ่นก็บ่บอกดอกว่าเพิ่นเป็นอันนั้นอันนี้จักบ่ล่ะ ว่าบรรลุโสดาสกิทาอรหันต์เพิ่นก็บ่บอกดอก เพิ่นเมตตาเพิ่นก็เลยอยู่แต่เพิ่นซะงกๆเงกๆไปตามภาษาเพิ่นมีเด้ ก็ดีแล้วล่ะ เพราะว่ามันมีแนวนี้ถ้าบ่เฮ็ดตามเขาบ่เฮ็ดตามชาวบ้านบ่เฮ็ดตามพวกขี้เหล้าเมายาจักบ่ล่ะ บ่เฮ็ดตามนั่นมันก็ด่า มันก็ไล่หนี จังซั่น ถ้าบ่พามันเลี้ยงผีเลี้ยงปู่เจ้าผีปู่ตา มันก็ไล่หนี บ่พามันจัดงานลอยกระทงมันก็ไล่หนี บ่ให้มันกินเหล้าเว้าบอกว่าจะมากินเหล้าในวัดมันก็ไล่หนี นี่แหละของจริงแหละเว้าอยู่เดี๋ยวนี้ก็เลยเฮาก็ประสบด้วยตัวเฮาเองด้วยซ้ำไป นั่งกินเหล้าอยู่ในโบสถ์นั่งกินเหล้าอยู่ข้างโบสถ์ บอกว่ามันบ่แม่นมันบ่ถูกอย่าเฮ็ดแบบนี้ ปานว่ามันเป็นเจ้าของศาสนาเด้กูบ่มาก็ได้ฟะนะบ่มาก็สร้างโคตรพ่อโคตรแม่มึงแล้วจักบ่ล่ะมึงว่ากูสิเงิดบ่ โอ้ยพวกเลวก็สัตว์อีกกูบ่รู้จักว่าสิเอาซื่อสัตว์ใดมาเปรียบกับสูได้นั่นน่ะ รู้จักบ่ล่ะถ้าเว้านรกมันก็บ่ทันได้ตายเดี๋ยวมันก็ไปแน่นอนอยู่แล้วแหละนะ ไส้เดือนก็ยังมีค่ากว่าสูอีกจักบ่ แต่กูสิเทียบซื่อสัตย์ว่าจังไดเนาะ <laughs> ก็อีหลีนี่แหล้ว เฮาก็พ้อมาไปแห้งเฮาก็พ้อด้วยตัวเฮาเองเดี๋ยวบ่เว้าเรื่องของผู้อื่นปานใดหรอก เรื่องของเฮานี่แหละเรื่องที่เฮาพบพ้อมาเอง พวกเลวก็สัตว์จักสิเอาซื่อสัตย์ใดสังเสชะก็ชื่อม่วนโพด <laughs> ไส้เดือนก็ม่วนเกินไป หมาก็มีคุณจักว่าอันมันเลยคุณมันบ่มีนะ หลาย ถ้าบ่เฮ็ดตามมันบ่เลี้ยงผีนำมัน บ่จัดลอยกระทงนำมันจักว่า บ่พามันไปแห่สแตกเหล้านำกลางบ้านเอาบาตรเด้ห้อยใส่คอแล้วกินเหล้าเมาเซ่ไปแล้วไปขู่เขาว่าบ่ทำบุญจังซั่นจังซี่มีธรรมดาบ่ นั่นแหละเป็นหยังคือบ่ให้พระเฮาไป เขาหวังมรรคผลนิพพานเด้พวกนี้เขาบ่ได้ไปหวังว่าสิเอาเงินกับไผเด้ นั่นแหละ <coughs> เว้าแม่งคักๆโลดพันได้เว้าหรอกเนาะ ตั้งแต่เฮามาเฮ็ดอยู่แต่เฮาเองเด้นี่ วัดนี้เกิดขึ้นโดยศรัทธาศรัทธาไผศรัทธาพระพุทธเจ้าศรัทธาแนวทางการปฏิบัติข้อวัตรปฏิบัติของพระพุทธเจ้าเพื่อถึงพระนิพพานเด้มันยังมาไล่เฮาเด้บ่ได้อยู่วัดพ่อวัดแม่มันเด้นี่จักบ่ล่ะปาขึ้นวัดพ่อวัดแม่กูเขาว่าเด้ กับถูกต้องพ่อกับแม่สูนั่นอยู่ในนรก ทุกวันพระก็ขึ้นมาเฝ้าเป็นเปรตได้ชนิดหนึ่ง โหยหวนห้องอยู่พอสำนั้น กูเว้าตามกูเห็นนี่แหละกูเว้านำผู้ใดดอก <laughs> อยู่แต่ละนั่นนะ ต้องเอาผีเอาเปรตไปอยู่นำกันเข้าใจว่าล่ะจึงอยู่ได้ เอาผีเอาเปรตเอาอสุรกายไปอยู่นำกัน เพราะว่าธาตุเสียมันก็อยู่ในธาตุเสียคือว่าล่ะ มันบ่จักธาตุเสียดอกว่า <laughs> นั่นแหละเป็นหยังเฮาคือบ่ให้พระไปอยู่หั่นอยู่นี่ เอาไปเป็นเครื่องมือหากินเขา เอาไปเป็นเครื่องใช้เขา ถ้าบ่เฮ็ดนำมัน มันไล่พระ ฮ้างก็ฮ้างไปตั๊ว ถ้าเก่งจริงมันคือบ่บวชอยู่เอาเอง แม่นบ่ล่ะ จั่งซั้นแล้ว พู้น หากินเหล้าเมายาเล่นไฮโลเล่นไพ่อยู่พู้น บัดสิเว้าให้ก็ว่าจั่งซั้นจั่งซี้ว่าบ่ดีโลด พระบ่มีหัวนอนปลายตีน ก็ถูกต้องแล้ว กูบ่มีอยู่แล้วหม่องอยู่กู แม่นบ่ล่ะ บ่อยู่ในโลกนี้ บ่อยู่ในโลกใดก็แล้วกันนา ถูกต้องอยู่ มันถูกต้องคนละแบบกับสู นั่นแหละ จั่งซั้น ยศถาบรรดาศักดิ์หรืออำนาจ บางคนก็เข้าใจว่าของเป็นผู้ใหญ่บ้าน ผู้ใหญ่แบนเด้ รู้จักบ่ล่ะ มันรู้จักแบนบ่ล่ะ <laughs> ผู้ขี้ก็จั่งว่านั่นแหละ บ่ได้จักหยัง ว่าเจ้าของ โอ้ย เสียดายที่บ่มีอำนาจ กูหังใหญ่กว่านั้น กูยังลาออก กูสิเว้าให้ฟังก็ได้ <laughs> กูบอกว่ากูบ่เป็นข้าราชการ กูเป็นกว่ามึงอีก กูลาออก กูอยากหัว รู้จักบ่ล่ะ จั่งซั้นตั๊ว สงสัยพี่น้องยายเล็กมั้งก็เลย เนาะ พี่น้องกันบ่กับเจ้า อยากคือกันอยู่เด้ <laughs> พวกผู้ใหญ่แบน อยากก็ล่ะ <laughs> อีหลีนั่นแหล้ว จั่งซั้นแหละ ถ้าเขาเจ้าเฮ็ดตามพระธรรม เฮ็ดตามพระวินัย เขาเจ้าบวชเข้ามาในนี่ เขาเจ้าปฏิบัติเพื่อสิให้มันถึงพระนิพพานต่างหาก สิมาใช้อำนาจอันนั้นนี่มาขอเอา บ่ได้ให้เด้ จักว่าล่ะ แล้วก็ถามตัวเอง ตัวเขาเจ้า ตัวบุคคลที่เขาเจ้ามาดู เขาเจ้าอยากไปอยู่บ่ มีแต่ส่ายหัวย่างหนีเบิด เห็นบ่ล่ะ จั่งซั้นแหละ